realmadrid แชมป์เก่า พบสิงโตน้ำเงินครามเชลซีอ่ะเรามาเริ่มพรีวิวคู่ต่อคู่กันเลยนะครับ คู่แรกเนี่ยเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆครับแชมป์เก่าอย่างเรอัลมาดริดนะครับโคจรมาเจอกับเชลซีแล้วปีก่อนนะครับเจอกันในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ปีนี้ก็มาเจอกันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายอีก เรียกได้ว่าดวงสมพงษ์กันจริงๆครับ ฝั่งเรอัลมาดริดก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับจากฤดูกาลก่อนผู้จัดการทีมก็ยังคนเดิม คาร์โล อันเชลติ ส่วนในแดนหน้าเบนเซม่าวินิซิอุสก็พร้อมประสานกันล่าตะข่ายครับบอลเวเด้ก็ยังอยู่นะครับ ส่วนในแดนกลางโมดริชโครสก็ยังอยู่ จะเปลี่ยนก็แค่คาเซเมโรออกไปแล้วก็คามาเวนกาเข้ามาแทนนะครับ ส่วนแดนหลังก็คล้ายๆเดิมครับ ผู้รักษาประตูก็ยังกูตัวเช่นเดิมครับ ฝั่งของเชลซีค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเปลี่ยนเจ้าของใหม่เนาะและผู้จัดการทีมก็เปลี่ยนโทมัสทูเคิลเป็นเกรแฮมพอตเตอร์เชลซีเนี่ย